สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีช่องโดมน้อยผ้าไทยนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ แฟนคลับแฟนเพลงสาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับสุผู้สุคนพร้อมนะครับ ทักทายกันนะครับ ผู้ใดอยากได้เสื้อแจ็คเก็ตสั่งเด้อพี่น้องเด้อ แจ็คเก็ตสวยๆครับ ข้างหลังเลย มีทุกไซส์ให้เลือกนะครับ สั่งเลยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เขามีแขกมาเยี่ยมเยือน มาอุดหนุน เพิ่นว่า ผู้นั้นสิเป็นไผ แตนแตน เพิ่นลองเสื้อเด้อพี่น้อง แตนแทนแทน นี่ อีแม่ปีของลูกหล่า นี่
สวัสดีค่ะ
อีแม่ปีของลูกหล่ามาอุดหนุนอีหล่า ขอบคุณมากๆเลย
<laughs>
อุดหนุนเสื้อตัวนี้เนาะ เสื้อตัวนี้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ใส่พอดีเลย แม่หันหลังสิ นี่ สวยด้วยลายสวยแม่ใส่พอดีเลย
สวยไหม
ตัวนี้บ่มีเจ้าของ อีแม่มาฮอด อีแม่เอาเลยมื้อเช้านี่ สวยงาม แล้วมีข้างในอีก มีเอากี่ตัว
สามตัว
สามตัวป๊าด ประเดิมให้ลูกหล่า ลูกหล่า ประเดิมให้ลูกหล่าเลย
สามตัว
อีแม่ประเดิมให้ลูกหล่า ครับ
พื้นสีเหลืองพร้อมจ้ะสีเหลือง
สีเหลืองด้วยเนาะ สีเหลืองก็สวย แม่ถอดเสื้อนี่ออกก่อน งามแฮง อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ ใครอยากได้ใส่เสื้อผู้ไทย เสื้อแจ็คเก็ตนะครับ เสื้อคลุมลายสวยๆ สั่งเลย แล้วก็มีเสื้อนี่ด้วยนี่สวยงาม
โอ้ยดูสีเสื้อด้วย
สวยไหมแม่ สีสันสดใสเชียว หมุนหลัง หมุน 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 นี่ เป็นไง วันสาวสมน้อย <laughs> ป๊าด คัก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  เอาแม่ลองเปลี่ยนตัวใหม่สิ ใส่สีแดงเพิ่นว่า สีแดงก็งามเลยแหละแม่
คือบอ
สวย
คือบ่ค่ะพี่น้อง
งาม เนาะ
มาลองของลูกสาวเบิ่งดู
อันนี้มันเป็นข้อกลมสวยดี นี่ มันใส่สบายด้วยแม่ เนื้อผ้ามันใส่สบายใช่ บ่แพงพร้อม สวยงามตามท้องเรื่อง นี่
วื้
อุ้ย หมุนมาเป็นนางแบบ <laughs> หมุนมาเป็นนางแบบ โอ้ย ตาย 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 ขอบคุณอีแม่ด้วยครับเด้อ ขอบคุณอีแม่ที่มา
จ้า
อุดหนุนลูกหล่า ขอบคุณมากๆเลย ประเดิมออเดอร์แต่เช้าเฮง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 
ถ้าบ่คือก็บอกแน่เด้อค่ะเด้อ
สวยเด้ เพราะปกติแม่จะใส่แต่เสื้อผ้าแบบว่า
มันสีจืด
ใช่ สีจืดแล้วมันไม่ค่อยมีสีสันไง แต่เขาใส่มีสีสันมันก็จะดูมีชีวิตชีวาขึ้น
อืม จ้ะ
แม่นแม่น ขอบคุณแม่มากๆ ขอบคุณอีแม่หลายๆครับ
ค่ะ
ดีใจแฮงเด้อพี่น้อง อีแม่มาอุดหนุนพะนะ อีแม่มาอุดหนุนลูกหล่า มาอุดหนุนลูกชายหล่า
ลูกสาวล่ะ
ลูกสาวหล่า ลูกชายหล่าก็ได้หมด
อืม
บ่ได้ว่า เพิ่นว่า ว่าสิออกไปเล่นนำ บ่ได้เล่นจักมื้อ
อืม
มื้อใดก็มื้อนั้น ตั๋วแต่แม่
แม่ก็รู้จักอยู่ว่ายาก
คันได้ก้าวออกไปเดี๋ยวบ่ได้นั่นปานนี้แม่
จ้ะ
คันได้ออกจากจักรแล้วก็คือบ่ได้เวียกเลย คันตื่นขึ้นน่ะตำจักรน่ะแม่นโลด
แม่น
ได้เวียก
แม่ได้อันนั้นกล้วยมาเลยเอามาฝาก
แม่นๆขอบคุณอีแม่ปีด้วยนะครับกล้วยอร่อยมากเวลาสิตีเกล็ดให้เพราะว่าคันตีเกล็ดแล้วมันสิกระชับ
แม่น
ตีเกล็ดให้มัน
ที่โหลดได้มันสวย แม่อยากใส่สวยๆ
แม่นคนเราเกิดมาก็ขอครั้งหนึ่งเลยแม่ขอให้สวยหน่อย
ใช่
ครับขอบคุณแม่ปีด้วยที่มาอุดหนุนลูกหลานนะครับ ขอบคุณอีแม่ปีพอโต่งนำนะครับแล้วก็ฝาก FC ทุกคนนะครับเด้อฝากติดตามช่องโดมน้อยผ้าไทย นะครับ Facebook ก็โดมน้อยเพชรบ้านแพงเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามนะครับฝากติดตาม กดไลค์กดติดตามให้โดมน้อยนำแน่เป็นกำลังแรงใจให้
แม่
โดมน้อยนะครับ
เปิด
โดมน้อยเป็นกำลังแรงใจเป็นอีกหนึ่งช่อง
ผู้ใดอยากได้
ทาง
โทรสั่งเลยเด้อจ้าเด้อ
ที่เฟซโดมน้อยนะแม่เนาะถ้าสั่งผ้าเนาะ
จ้าเฟซดวงน้อย
เพจโดมน้อยเพชรบ้านแพงเลยจะสะดวกที่สุดเลยนะครับ นี่เลยอีแม่มาเล่นน้ำมุกจะแม่ดีใจหลายเด้
สั่งไว้ได้ไว้
สั่งไว้เดี๋ยวไว้สั่งสายสาวนี่แม่แป๊บนึง ตีเกล็ดของจะข้ามจะสวย
ดีเลย
โอ้ยตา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 ย ขึ้นแห้งไปเลยจ้ะเหยียบกันเหยียบก็ปืดไปเลย
แม่ก็เบิ่งเด้แม่เบิ่งตลอดเด้
เวลาลานนั่นบ่
เวลาเย็บเวลาหยังเวลาอยู่ เฮ็ดหยังก็เบิ่ง
เบิ่งอุดหนุนซอยกันไปนี่ล่ะแม่เอ้ย มันยังโควิดโคเวิร์ดอยู่เป็นตาสร้างคือหยัง ซอยกันไปเดี๋ยวลายยิบแล้วสิแม่ใส่เบิ่งใหม่ มันก็สิกระชับเดี๋ยวมันสิกระชับกว่าเก่าข้างหลังมันสิบ่เป็นองค์ลง
อืม
แม่มาแต่ไสก่อนนี่
มาแต่บ้านยายไป
โอ้
ล้างแผลให้ยาย
โอ้
เมื่อนั้นนั้นแม่เพ็ญมาบ่มีผู้ถ่ายคลิปแม่ว่าสิโทรเอาไปถ่ายคลิปอยู่
<laughs> ลายากนี่แหล้ว เอาส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณแม่ปีนะครับ ขอบคุณแม่ปีมาก
จ้า
ที่มาอุดหนุนนะครับเด้อนะครับ ฝากกดติดตามช่องโดมน้อยผ้าไทยนะครับ อยากได้เสื้อได้สั่งเด้อพี่น้องเด้อ สั่งทางเฟซเลยครับ โดมน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เบอร์โทร 0892739391 เด้อพี่น้องเด้อ ครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะแม่เนาะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนแม่ แม่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ